ผู้ชายต้องมาประชุมกับผู้ชายก่อน เพราะว่าผู้หญิงห้ามยุ่ง เพราะว่าผู้หญิงต้องกวนสมาธิผู้ชาย ตอนนี้ผู้ชายก็เลยเลิกประชุม ผู้ชายก็ต้องประชุมตอนนอน ประชุมกัน ตอนนี้ครูออกไปเที่ยว
ประชุมว่าไงครับ
ประชุมให้บอกว่าเราก็นัดไปแดน
โอ้ เก่งจังเลย
เราต้องนัดไปตอน3 ทุ่ม แต่ห้ามเสียงดัง
โซ
ห้ามเสียงดัง ห้ามเสียงดัง เพราะว่าเดี๋ยวผู้หญิงตื่น เดี๋ยวผู้หญิงทอนท้ายผู้ชายมา ผู้ชายต้องไปก่อนตี 3ผู้ชายแว้นไปก่อน แว้นถึงเวทีอะไปแดนกันเลย ผู้ชายรอกันอยู่นะ หนูกับเพื่อนแว้นไปกัน3 คนเลย แว้นยกล้อเนี่ยตำรวจตามมาเอาทีละคันทีละคัน แต่โชคดีที่หนูกระโดดได้อะหนูติดสายไฟเลยหนูก็ขับสายไฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ